ชมัยภร จตุรพุทธเริ่มเข้าวงการจากการประกวดนางสาวไทย เมื่อปี 2527 เธอเป็นดาราสาวเจ้าบทบาทที่แสดงได้หลากหลาย ทั้งนางเอก นางรอง และนางร้าย แต่เนื่องจากมีสายตาที่ดุเด่นเป็นพลัง มีอำนาจออกไปทางร้ายลึก ชมัยภร จตุรพุทธจึงมักได้รับบทร้ายมากกว่า ผลงานของเธอที่เราจำกันได้ และเป็นที่ประทับใจของคนดูก็คือ บทรสสุคนจากเรื่องสุสานคนเป็น ละครช่อง 7 ปี 2533 บทคุณยายวรนาฏจากเรื่องทายาทอสูร บทเจ้านางอนัญญทิพย์จากเรื่องเพลิงพระนาง บทเจ้านางหลวงปัทมสุดา จากเรื่องรากนครา ซึ่งละครแต่ละเรื่องที่ว่ามานั้น ล้วนแต่เป็นละครดังที่ได้รับการนำมาทำซ้ำหรือรีเมคกันทั้งนั้น ชมัยภร จตุรพุทธมีชื่อเล่นว่าเหมียว เกิดเมื่อวันที่ 13 กันยายน 2506 เป็นนักแสดงรุ่นใหญ่มากความสามารถ มีผลงานหลากหลาย ทั้งนักแสดงนางแบบนักพากย์ผู้ประกาศรายการ โดยมีผลงานภาพยนตร์เรื่องแรกในปี 2529 เรื่องอีกครั้ง ซึ่งเป็นผลงานการกำกับของหม่อมเจ้าทิพยฉัตรฉัตรชัย เมื่อนับจนถึงปัจจุบันเหมียวชมัยภรเล่นหนังไปแล้ว 10 เรื่อง ตั้งแต่ปี 2529 ถึงปี 2556 ในส่วนของละคร เหมียวชมัยภรชิมลางครั้งแรก ในละครจักรจักรวงศ์วงทางช่อง 7 เรื่องเทพสามฤดู ในปี 2530 กับบทจินดาเหมัน เหมียวชมัยภร จตุรพุทธไม่ต่างจากดารานักแสดงทั่วไปในยุคนั้น ที่เส้นทางบันเทิง เริ่มต้นด้วยการประกวดนางงาม ผ่านโมเดลลิ่งถ่ายแฟชั่นลงตามนิตยสารต่างๆ จากนั้นก็เริ่มไต่เต้าขึ้นเป็นผู้ประกาศรายการ จนผู้ใหญ่ในวงการมองเห็นแวว หยิบยื่นโอกาสให้เธอเล่นละคร โมเดลลิ่งชวนไปถ่ายรูปไว้ ต่อมาตามด้วยงานโฆษณา งานถ่ายแฟชั่น พอถ่ายไว้เยอะๆตามสื่อต่างๆ ทางหนังสือร้านทำผมอย่างเกตสยาม ก็มาเห็นเข้า จึงได้ชวนให้เธอไปถ่ายเป็นแบบผม ในหนังสือสกุลไทย และหนังสืออื่นๆ หลังจากถ่ายแบบผมถ่ายแฟชั่นอยู่พักใหญ่ เธอก็ได้งานเป็นผู้ประกาศคั่นรายการทางช่องเจ็ดสี พอเป็นผู้ประกาศคั่นรายการอยู่สักพักใหญ่ๆไพรัตน์สังวริบุตร ผู้กำกับ และผู้จัดละครโทรทัศน์ชื่อดังในยุคนั้น เจ้าของบริษัทดาราวิดีโอ สามเสียน ดีด้าวิดีโอโปรดักชั่น และจ้าทิงจาทีวี มาเห็นเหมียวชมัยภรเข้า เลยรู้สึกประทับใจในบุคลิกท่าทาง มองว่าเด็กคนนี้น่าจะพอเล่นละครได้ ว่าแล้วผู้กำกับคนดัง ก็ได้ไปทาบทามเหมียวชมัยภรผ่านคุณแดงสุรางค์เปรมปรีเจ้าของช่อง 7 ให้เหมียวชมัยภรไปเล่นละครเรื่องแรกในชีวิต นั่นคือเรื่องเทพสามฤดู ปี 2530 เป็นละครจักรจักรวงศ์วงศ์ซึ่งตอนนั้นเหมียวชมัยภรอายุ 24 ปี คุณแดงสุรางค์เปรมปรีก็อนุญาต แถมยังมองว่าอย่ากระนั้นเลย ให้เหมียวชมัยภรเล่นละครตอนกลางคืนควบคู่ไปด้วยอีกเรื่องจะดีมาก เวลานั้นเธอจะมีผลงานออกมาพร้อมๆกันถึง2เรื่อง นั่นก็คือเรื่องเทพสามฤดูซึ่งเป็นละครจักรจักรวงศ์วงศ์กับละครยาวช่วงกลางคืน เรื่องดาวครึ่งดวง พอมาได้เล่นละคร2เรื่องพร้อมกัน งานผู้ประกาศก็ค่อยๆ ลดน้อยลง เพราะเธอมาเน้นด้านการแสดงมากกว่า ปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับว่า ละครจักรจักรวงศ์วงศ์คือโรงเรียนสอนการแสดงของนักแสดงยุคเก่าจริง ๆ เกือบทุกคน ล้วนเริ่มต้นที่นี่ทั้งนั้น อย่าลืมนะครับว่า แต่ก่อนยังไม่มีโรงเรียนสอนการแสดงสอน acting ละครจักรจักรวงศ์วงศ์นี่เอง คือโรงเรียนสอนการแสดงที่ดีเยี่ยม เป็นหน้างานจริง ๆ ที่หลายคนเริ่มต้นอาชีพนักแสดงจากที่นี่ เหมียวชมัยภรจตุรพุทธทำงานละครจักรจักรวงศ์วงศ์เรื่องแรก ก็ยังมีการบอกบทกันอยู่เลย และเรื่องเทพสามฤดูนี่เอง ถือว่าเป็นละครจักรจักรวงศ์วงศ์เรื่องสุดท้ายที่มีการบอกบท เพราะต่อจากนั้นนักแสดงทุกคนต้องท่องบทเอง ดาราสาวผู้มาจากเวทีประกวดนางงาม อย่างเหมียวชมัยภรเธอได้วิชาจากละครเรื่องแรกมากมายเลยทีเดียวครับ เหมียวชมัยภรสวรรค์มอบส่วนให้ความเป็นศิลปินแก่เธอมาไม่น้อย ผ่านความเป็นคนที่ชอบจินตนาการ และมีความชื่นชอบในการแสดงอยู่ลึกๆอย่างไม่รู้ตัว แม่เป็นคอนิยายชอบอ่านนิยาย เธอก็หยิบนิยายของแม่มาอ่านตามบ้าง อ่านไปด้วยพากย์เสียงไปด้วย พากย์เป็นตัวนั้นตัวนี้ตามที่นิยายเขียนไว้ พออ่านไปมากเข้าก็ซึมซับเก็บไว้ภายใน เมื่อถึงเวลาได้มาเป็นนักแสดง ไม่น่าเชื่อว่าสิ่งที่เธอได้ซึมซับเข้าไปตั้งแต่เด็กๆ จะได้กลายมาเป็นสิ่งที่เป็นวัตถุดิบที่ดีที่สุด สามารถนำมาใช้ในการแสดงได้อย่างดียิ่ง 30 กว่าปีที่อยู่บนเส้นทางนักแสดงมืออาชีพ สิ่งสำคัญที่ยังทำให้เหมียวชมัยภรจตุรพุทธยังมีชื่อเสียง และเป็นที่ยอมรับของแฟนๆใหญ่น้อย คือคำว่าตรงต่อเวลา เธอเคยให้สัมภาษณ์ถึงหัวใจสำคัญในการทำงานข้อนี้ไว้อย่างน่าสนใจว่า หัวใจหลักในอาชีพนักแสดงและการจะเป็นนักแสดงที่ดี เราควรต้องรู้จักในเรื่องของการตรงต่อเวลา และเรื่องของการวางตัวกับผู้หลักผู้ใหญ่ ควรจะเป็นอย่างไร เหมียวชมัยภรเป็นนักแสดงที่มีผลงานเด่นๆมากที่สุดคนหนึ่งของวงการก็ว่าได้ การันตีฝีมือด้วยรางวัลโทรทัศน์ทองคำนักแสดงสมทบหญิงดีเด่นปี 2532 จากเรื่องจำเลยรัก นักแสดงนำหญิงดีเด่นปี 2533 จากเรื่องขมิ้นกับปูน และรางวัลคมชัดลึกนักแสดงสมทบหญิงยอดเยี่ยมปี 2555 จากเรื่องบ่วง ผลงานเด่นก็อย่างเรื่องมายา คมพยาบาท ห้องหุ่น ขมิ้นกับปูน สุสานคนเป็น ผู้ชายไม้ประดับ เพลิงพระนาง รากนครา กษัตริยา บ่วง บุพเพสันนิวาส เพลิงพรางเทียน และเรื่องที่ทำให้ผู้คนกล่าวถึงมากที่สุดจำเธอได้มากที่สุดก็คือเรื่องทายาทอสูรปี 2535 ในบทของคุณยายวรนาฏทายาทอสูรเป็นนิยายไทย แนวสยองขวัญไสยศาสตร์ เป็นบทประพันธ์ของตรีอภิรุม หรือเทพชุมสายณอยุธยา ที่ว่าถึงวรนาฏสตรีผู้งามสง่า เร้นลับและเก็บตัว ถึงแม้ว่าเธอจะอายุกว่า 70 ปีแล้ว แต่ใบหน้ากลับยังอ่อนเยาว์เพราพริ้ง นั่นเพราะเมื่อยังเด็กวรนาฏได้รับมรดกตกทอดจากยาย ไม่ว่าจะเป็นเรือนไม้ทรัพย์สินเงินทอง รวมถึงอำนาจไสยศาสตร์มนต์ดำที่ถ่ายทอดให้ผ่านพิธีกรรมสืบทายาทวรนาฏจึงกลายเป็นร่างที่สิงสถิตของอสูรร้าย และเป็นผู้ครอบครองตุ๊กตาสังคโลกลวดลายตะขาบ อันเป็นสิ่งที่เธอเตรียมถ่ายทอดให้ทายาทคนต่อไป ละครของบริษัทกันตนาเรื่องนี้ออกอากาศทางช่อง 5 ปี 2535 เป็นละครที่ประสบความสำเร็จอย่างล้นหลาม ดังจนผู้คนรู้จักคุณยายวรนาฏกันทั่วบ้านทั่วเมือง และฮิตในบ้านเรายังไม่พอนะครับ ยังฮิตยังดังไกลถึงประเทศเพื่อนบ้าน อย่างลาว พม่า กัมพูชา จนถึงขนาดเหมียวชมัยภรที่รับบทคุณยายวรนาฏต้องไปโชว์ตัวถึงประเทศเพื่อนบ้านเหล่านั้น ในครั้งที่เธอไปโชว์ตัวที่กัมพูชา มีบรรดาเหล่าแฟนคลับ FC มากมาย ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ต่างก็มาห้อมล้อมเธออย่างเนืองแน่น และเด็กๆ ต่างเรียกเธอว่านามิเนียดนามิเนียดดาราสาวเจ้าของบทบาทคุณยายวรนาฏอย่างเหมียวชมัยภรก็ได้แต่ยิ้มกว้างและแปลกใจ เพราะไม่เข้าใจว่าคำว่านามิเนียดนามิเนียดนั้นแปลว่าอะไร เธอจึงได้ถามออกไป และบรรดา FC ก็แปลให้เธอฟังว่านามิเนียดแปลว่า คุณยายวรนาฏเรื่องนี้สร้างความประทับใจให้กับเธอเป็นอย่างมาก คุณยายวรนาฏและทายาทอสูรฮิตไม่ฮิตลองคิดดูเถิดว่า ผ่านไปแล้วหลายปีจนถึงวันนี้ ในเกือบทุกครั้งที่ผู้คนเจอหน้าเหมียวชมัยภรส่วนใหญ่ก็จะเรียกเธอว่า คุณยายวรนาฏทายาทอสูรอย่างไม่เคยลืมเลือน ปัจจุบันเหมียวชมัยภรจตุรพุทธยังคงสถานภาพโสด นอกจากรับงานแสดงแล้ว เธอยังทำงานเบื้องหลัง โดยเป็นผู้บริหารบริษัทเนเธอร์แลนด์ครีเอชั่นจำกัด และบริษัทจันนอนซีจำกัด เพื่อผลิตรายการสารคดี เหมียวชมัยภรจตุรพุทธต้นตำรับคุณยายวรนาฏทายาทอสูรที่ยังคงเป็นตราประทับในใจของแฟนๆละครอย่างไม่ลืมเลือน ขอให้มีความสุขมากมายครับ